เปิดตัวแล้วที่ฟิลิปปินส์ Vivo V19 Neo สมาร์ทโฟนรุ่นเล็กสเปคครบเครื่อง ใช้ชิป Snapdragon 675 จอ 6.44 นิ้ว ให้กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล เปิดตัวแล้วที่ฟิลิปปินส์ Vivo V19 Neo สมาร์ทโฟนรุ่นเล็กสเปคครบเครื่อง ใช้ชิป Snapdragon 675 จอ 6.44 นิ้ว ให้กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล ล่าสุดทาง vivo ประเทศฟิลิปปินส์ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนในซีรีส์ V นั่นก็คือรุ่น Vivo V19 Neo ที่เป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางที่มีสเปคครบเครื่องครับ โดยเป็นการรีแบรนด์มาจากรุ่น Vivo V19 ที่เคยวางจำหน่ายที่ประเทศอินโดนีเซียมาแล้วนั่นเองครับ ส่วนสเปคจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าครับ หน้าจอแสดงผล Super AMOLED Ultra O Screen ขนาด 6.44 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือบนหน้าจอ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 675 CPU เป็น Adreno 612 ให้แรมมาที่8 GB ส่วนรอมให้ไปที่ 128 GB ระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย FunTouch OS 10 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว บนโมดูลทรงรูปตัว L ครับ เลนส์หลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล มีโหมด Super Night กล้องตัวรองเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล กล้องตัวสุดท้ายเป็นเลนส์ depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล มีโหมด Super Night Selfie มีพอร์ต USB Type C มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีคือ Emerald Blue และ Crystal White ครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จที่ 18 วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Vivo V19 Neo มีราคาอยู่ที่ 17,990 เปโซ หรือประมาณ 11,000 บาทครับ